กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming ก็เป็นระยะเวลาหลายปีที่ผมเล่นเกมนี้มาแล้วผมก็ใช้ bluma สปีดวากอนพวกนี้มานานมากๆถ้าเทียบกับเกมยุคนี้ก็นานแล้วด้วยความที่ bluma ของผมเนี่ยเป็น DY และผมรอมานานทุกคนอาจจะเห็นปกคลิปไปแล้วนี่ครับผม bluma golden ปกติจะใช้ตัวนี้นี่เราไม่ใช้แล้ว bluma ผมสละปีกทิ้งแล้วครับผมนะมีปีกแต่ไม่ใช้ละมาใช้นี้แทนในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำการ Limit Break bluma เพราะผมอยาก Limit Break ตัวละครในทีมมานานแล้วแต่ผมไม่มั่นใจว่าตัวไหนจะได้ใช้ตลอดไงแต่ถ้าเป็น bluma ตัวของ golden เนี่ยได้ใช้ตลอดไปแน่นอนครับผมอ่ะสปีดวากอนเหลือแค่หาสปีดวากอน golden ละไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเปิดประเดิมนะแบบกดได้สปีดวากอน golden นะคลิปนี้นี่กลายเป็นทำ2ตัว Limit Break อะตัวนี้แล้วกันพร้อมไหม นี่เราจะเริ่มเปิดประเดิมด้วยตรงนี้ก่อน กดสัก10 roll ฮะ โอ้ความรู้สึก เหมือนยังไม่มา เราเสียเวลาคลิปไป3นาทีแล้วไม่ได้อะไรเลยนี่หว่าขออภัยทุกคนเราไปเริ่มเลยดีกว่าเนาะซึ่งการที่ผมจะมา Limit Break เนี่ยผมจะใช้ตัวละครที่ผมเพิ่งได้มาเหล่านี้นะครับผมนี่เยอะแยะเลยเป็นไงจริงๆมันมีเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าผมว่ามันก็ยังจะไม่พอมั้งผมจะทำ EVO 3ตัวฝั่งนี้แล้วก็ EVO พวกนี้มาอย่างละ3ตัวแล้วก็มันจะได้6ตัวไงแล้วก็จะเอามายัด6ตัวก็สามารถ Limit Break ได้พอดีถ้าเราไม่ EVO เนี่ยใช้12ตัวนะซึ่งผมรู้สึกว่าแบบนั้นเนี่ยมันจะกินเวลาชีวิตเกินไปเอ๊ะแล้วถ้าผมดวงดีแล้วสุ่มได้เยอะๆอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะไหนดีกายภาพอะไรกันเพราะทั้ง2ตัวมันกายภาพเราจะเอาไปอย่างละหนึ่งแล้วเราจะ EVO เจ้าพวกนี้แบบเรื่อยๆนะก็คือเราจะเอามา EVO เล่นๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะเอามาแล้วก็ตัวของนี่ด้วยนี่ตัวหนึ่งตัวไหนดีเราจะเอามาแล้วก็ทำการ EVO นะครับผมแล้วก็จะเอามาใช้ยัดลงไปในส่วนของ Limit Break นั่นเองผมมาทำการ Limit Break ให้กับตัวของ bluma Golden นะผมเดี๋ยวจะเอา bluma ขึ้นก่อนมันจะใช้ตัวนี้1อันนะครับผม Limit Break นะผมอ๋อ DY Wish ผมมี3อันเต็มอยู่แล้วจริงๆถ้ามัน step เรื่อยๆน่าจะมีเป็น100อันแล้วจริงๆเพราะว่าผมเล่นทุกวันนี่มันสามารถยัด unit ได้ฮะยัดยังไงก็ได้ยัดลงไปเลยนะผมให้ครบ12ตัวซึ่งถ้าเป็น unit ที่ EVO แล้วมันจะบวก2มาเอาใหม่เอาใหม่ซึ่งตัวละครที่ยังไม่ EVO ถ้ายัดลงมาเนี่ยจะบวกแค่1นะครับผมอ่ะเอาออกเอาออกไม่ได้ตรงนี้บวก1อยู่นะแต่ถ้าเป็นตัวละครที่ EVO แล้วนะครับนี่มันจะบวก2นะผมเนี่ยมันจะกลายเป็นบวก3แทนนะจริงๆถ้าเอาตัวนี้ออกเอา1ออกไปก็เหลือ2นั่นแหละฮะผมเลยกะว่าจะ EVO ตัวละครก่อนมันจะได้ประหยัดตัวละครซึ่งการที่เราจะทำการ EVO unit ขึ้นมา12ตัวนะทั้งหมด12ตัวหรือไม่ลืมทั้งหมด6ตัวนะครับผม6ตัวเท่านั้นนะครับผมเราจะทำ3เซตนะเซตละ2ตัวงี้เรื่อยๆซึ่งมันจะต้องฟาร์มคิว 5,000 คิวทั้งคู่นะครับผมพอได้ 5,000 คิวก็เอาไป EVO เลยนะฮะแล้วเราก็เอาไปทำการใช้งานต่อนั่นเองเราไปฟาร์มเอาดาวกันก่อนเนาะก็คือคลิปวันเนี้ยก็คือคลิปนั่ง EVO ตัวละครไร้สาระแล้วก็มาอัด Limit Break นั่นเอง แล้วตอนนี้ก็เป็นตาแรกที่ผมได้ลองใช้ bluma golden ด้วยนะครับผมวางเลยดีกว่างั้น golden เนี่ยแหละครับผมนะตัวนี้ก็หาต่อไป หากันต่อไปครับผมยังไงตัวฟาร์มเงินก็สำคัญที่สุดนะครับผมนะเราลงมาจะเป็นตัว unique หลายคนบอกว่า unique สำคัญที่สุดแต่ผมว่าไม่ เอ้า หลุดไปตั้งแต่จังหวะไหนวะ โอเค และ ใช่ yes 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 ในที่สุดเล่นมาตั้งนาน ถึงเวลาแล้วทุกคน วินาทีประวัติศาสตร์ฮะ Limit Breaker นะครับผมนะ Limit Break ใช้ Divine Wish แล้วก็ใช้ Limit Broken ฮะเราจะทำการเพิ่มด้วยตัวละครเราบวกอีกจาก 100 เป็น 110 นะครับผมเนี่ย เต็มที่ 100 นะ เดี๋ยวจะกลายเป็น 110 ละ unlock โอ้สำหรับใครที่ใช้ไม่ได้คุณล็อกตัวละครไว้ และคุณต้องเอาออกจากนี่ร่างทอง ใช้ครับใช้ Divine Wish ตรงนี้นะครับผมนะ มาเราจะทำการเอาตัวละครมาทั้งหมด 6 ตัว ตัวนี้ 1ตัวนี้ 2 3 4 5 มาแล้ว 10 แล้ว 10 แล้ว 6 เรียบร้อยครับผม ตรงนี้นะ เราจะใส่เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับผมอ่ะเราพร้อมมาแล้วก็ Limit Break ฮะ Max Level คือ unit เราต้องเลเวลตันด้วย อะไรอ่ะ และในที่สุดกดตรงนี้ก่อน limit แล้วก็ใช้ขึ้นมา มันจะถอดออกจากช่องเราอัตโนมัติ โอเค ใช้ทั้งหมด 6 ตัวที่ EVO แล้ว หรือยังไม่ EVO ทั้งหมด 12 ตัวนั่นเอง แคปไว้ครับผม และทำการ EVO นะ เลเวลต้อง 100 นะครับผม Divine Wish 1 อันนะฮะ unit EVO แล้ว 6 ตัวไม่ EVO 12 ตัวนะครับ Limit Break ฮะ เรียบร้อยครับผมเป็นไงนี่ครับผม Limit Break ตัวแรกใน ID ผมด้วยนะฮะโอ้โหเมื่อทำการ Limit Break แล้วนะครับผมนี่ฮะ bluma นะครับผมนะก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนี่จะมีเครื่องหมายคำถามขึ้นมาตรงนี้นะ เหมือนว่าจะใส่อะไรได้ในอนาคตแต่ว่าไม่รู้จะได้ใส่ไหมมันเป็นตัวฟาร์มนะฮะจะขึ้นตรงนี้ครับว่าคูณ1นะครับผมเพราะว่า Limit Break มาแล้วนะ damage ทั้งทีมผมจะแรงขึ้น 5% นะแรงขึ้นทั้งทีมทั้งหมดนี้วันนี้ใช้เวลาไปไลฟ์ไปแล้ว6ชั่วโมงเฮ้ยโคตรเหนื่อยเอาละครับก็ฟูจิโทระผมเนี่ยอัพตัน damage อยู่ที่ 1,580,000 ซึ่งตอนนี้เนี่ยพอเรามีในส่วนของ Limit Break มา1ตัวเนี่ยคูณ1เข้ามาแบบนี้ทำให้ผม damage อยู่ที่ 1,630,000 แรงขึ้นมาถึง 50,000 อาจจะดูไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าผมว่าแรงขึ้นทั้งทีมแล้วทุกคนว่าเยอะไหมล่ะทั้งทีมเลยนะเว้ยอันนี้เรามาแบกเราเล่นดูโอแต่ว่าจริงๆแล้วแทบจะโซโล่แล้วนะครับเพราะว่ากูแทบจะจับมือมันวางแล้วเนี่ยกูแทบจะช่วยทำทุกอย่างแล้ว buff เออร์วินกูก็ buff ให้เนาะแทบจะเป็นหลอดลมให้มึงแล้วด้วยนะแบะ ผมได้อะไรบ้าง200โอเค กู bye ก่อนละ bye คือผมรอเวลานี้มาโคตรนานนะการที่ผมจะมีตัวละครร่างทองใช้ และเป็นร่างทองที่ใช้งานได้จริงไง ใช้งานได้จริงเว้ย ไม่ไงอีกสักร่างนึงไม่แบบทองอลามอยากเห็นแบบเหลืองอะเหลืองๆอะน้อง
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.